สวัสดีนุชนุชคลิปนี้ Petto จะพาไปรู้จักกับสัตว์อะไร ตามกันมาเลย นะจ๊ะ รู้ยัง มีแมวที่หน้าตาเหมือนเสือดาวแต่เลี้ยงในบ้านได้ มันคือ แมวเบงกอล เท่ทั้งลายฉลาดทั้งนิสัย แมวเบงกอลโดดเด่นด้วยลายเสือดาวสุดปัง ขนสั้นแน่นเงาวับแถมยังมีมัดกล้ามแน่นๆแบบนักกีฬาเลยนะ นิสัยก็แสบใช่เล่น ทั้งฉลาดขี้เล่นและซุกซนขั้นสุด ใครบ้านเงียบๆระวังจะมีแมวจัดปาร์ตี้เอง ถึงจะเป็นแมวแต่เขาชอบปีนชอบวิ่ง ต้องมีพื้นที่ให้กระโดดหรือคอนโดแมวสูงๆ ไม่งั้นบ้านคุณได้เป็นสนามแข่งแน่แมวเบงกอลกินง่ายแต่ต้องควบคุมปริมาณ เพราะพลังเหลือล้นจนต้องใช้พลังเยอะมาก แต่ถ้ากินเกิน ก็อ้วนเหมือนแมวบ้านทั่วไปเลยนะความเท่ของแมวเบงกอลคือมันดูเหมือนเสือป่า แต่กลับมีความน่ารักแบบแมวอ้อนๆที่พร้อมนอนบนตักคุณ อยากเลี้ยงแมวที่ทั้งเท่ทั้งแสบทั้งน่ารัก แมวเบงกอลอาจเป็นคู่หูที่คุณตามหา กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ